I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป Beauty Plus นะครับ วันนี้เราจะมาเรื่องของการ เปลี่ยนทรงผมนะครับ เปลี่ยนจากทรงผมแสกกลางเป็นผมหน้าม้านะครับ ผมลองเล่นนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ มันใช้ง่ายนะครับ เอาแบบง่ายๆ ไม่ยากนะครับ โอเค เพื่อนๆนะครับ เปิดแอปตัวนี้เลยครับ Beauty Plus นะครับ มีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ กดเปิดเลยครับ เปิดเลย พอเปิดมาหน้าแรกนะครับ มันก็จะมีแบบอันนี้มันเป็นหน้าสารบัญหรือว่าหน้าเมนูของมันนะครับ มันก็จะเอาเนี่ย ข้างในนะครับมาโปรโมทหมดเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกจากตรงนี้แหละ ผมว่าง่ายสุดแล้วนะครับ เมนูเล่นให้เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าอันตัวที่ผมจะ แนะนำแล้วก็ลองป้ายยาให้เล่นกันดูนะครับ มันจะเป็นตัว ผมหน้าม้าใช่ไหม อยู่อันบนๆเลยครับ เนี่ยบนๆมันจะเขียนว่าเครื่องมือแก้ไขเส้นผมนะครับ อันนี้ครับ เครื่องมือเส้นแก้ไขเส้นผมนะครับ กดลอง เอ้า ผิดอันนะครับ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ปุ๊บ มันจะเข้ามาเป็นนี่ครับ Hair Editor นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างก็คือนะครับ มันจะปรับได้2อย่างนะครับ ก็คือปรับลายผมนะครับ ลายผมด้านบนสมมติหัวเถิกนะครับ รูปมันก็จะดึงลายผมลงมาดำๆให้นะครับ เนี่ยดูตัวอย่างนะ อันนี้เป็น1อยู่นะครับ เดี๋ยวปรับเป็น2ปุ๊บ สังเกตออกไหมครับว่าลายมันลดลงมานะครับเอาไป3เห็นไหมครับ4ดีกว่า เห็นไหมครับ4 1เห็นไหมครับ โอ้ คนหัวเถิกใช้ตัวนี้น่าจะ work นะ มันระบายสีดำให้เราอะ <laughs> ผมมันลายมันเยอะขึ้นมานะครับ โอเค และอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หน้าม้าครับกดไอตัวตรงนี้ครับ ที่เป็นตรงกลางเนี่ย ที่ผมกดเนี่ย ที่เป็นรูปยิ้มยิ้มเนี่ย กดปุ๊บตรงเนี้ยปุ๊บ เห็นไหม พอเปิดเป็น on คือปุ๊บนะครับ ผมหน้าม้าน่ารักเลยนะครับ เห็นไหม off เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ on ปุ๊บ โอ้โห เจ๋งมากนะครับทีนี้ครับ เดี๋ยวลองเอารูปของเรามาเล่นดูนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าไอของเขาเนี่ยแม่งรูปเตรียมหรือเปล่านะครับ รูปมันสวยด้วยเดี๋ยวเอาของเราบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเป็นคำสั่งแกลเลอรี่นะครับ กดเข้าไป หารูปเลยครับ รูปนี้ดีกว่าครับ สวยมากรูปนี้กดเข้าไป ถ่ายที่ทุ่งทานตะวันนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ มันประมวลผลค่อนข้างนานนะ เพราะว่าถ้ารูปมันใหญ่ นะครับ แอปมันก็ต้องประมวลผลนะครับเดี๋ยวมาดูคำสั่งลายผมก่อน เดี๋ยวผมลองเพิ่มลายผมนะ เป็น2รอแป๊บหนึ่งครับ มันโหลดอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งแอปตัวนี้ดีอันเห็นไหมครับ before after แต่ว่าน้องเขาลายผมไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วครับ เอาเป็นปกติไป ทีนี้ลองเป็น หน้าม้านะ กดเลยนะ 1 2 3 ปั๊ว รอก่อนครับ รอเขาประมวลผลก่อน นี่ครับ โอ้โห หน้าม้าครับ เจ๋งเลยนะครับ ผมว่าโอเคอ่ะ น่ารักดีนะครับ เปลี่ยนทรงผมไปเลยนะครับ ดู before after นะครับ before after <laughs> เจ๋งนะครับ ทีนี้ก็จะเซฟก็กดเซฟได้เลยครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ มันก็จะเซฟให้เรา ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะเพื่อนๆ ไปลองเล่นดูครับ ง่ายๆอ่ะทีนี้อะไรเนี่ย เซฟได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองไปดูซินี่เซฟได้นะครับ เซฟได้ สรุปว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่ามีลายน้ำนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไร สวยดี ถ้าใครไม่ชอบก็ crop ทิ้งไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองรูปอื่นดูนะ ถ้ารูปแบบนี้มันทำได้ป่าวะ รูปแบบหน้าใหญ่ๆ แบบนี้มันจะมาให้ดูถูกไหมนะ มันจะฉลาดขนาดนั้นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองรูปนี้นะ รูปใหญ่ๆแบบเนี้ยยากนะ มันทำได้ไหม ทำไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องแบบหน้าตรงเห็นหน้าชัดละมั้งครับ โอเค ลองเล่นดูเพื่อนๆ ไม่ยากนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง JS14 Artworks ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย